ออกหมดเลยนะคะ ออกหมดเลย สิวผดสิวผื่นเม็ดเล็กๆเนี่ยดูสิคะเม็ดเล็กๆเนี่ยออกหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เวลาเป็นสิวเราไม่ควรจะปล่อยไว้นานเกิน2 อาทิตย์นะคะ เราต้องรีบเคลียร์ออก สิวอุดตันเนี่ย ถ้าเราปล่อยไว้นานเนี่ยมันจะกลายมาเป็นสิวอักเสบได้ สิวอักเสบจะกลายเป็นสิวหัวหนอง แล้วหนองก็จะกินเนื้อทำให้เราเป็นหลุมสิว สุดท้ายนะคะ ก็จะทำให้เราเหลือรอยดำรอยแดงแล้วก็หลุมสิวไว้ แล้วก็ผิวก็ไม่เรียบเนียนทำให้เราขาดความมั่นใจนะคะ เพราะฉะนั้นใครเป็นสิวต้องมารีบจัดการให้หายภายใน 2 สัปดาห์ให้เร็วที่สุดนะคะ แต่ถ้าใครเป็นหลุมสิวแล้วก็ยังไม่ต้องกังวลเนาะ มีวิธีแก้ไขอยู่ เราก็สามารถมากรอผิวได้ เพื่อทำให้เซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ยผลัดออก แล้วก็กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ ให้ผิวใหม่เนี่ยที่มันขึ้นมาก็จะเรียบเนียนขึ้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นจะใช้เวลาหน่อยประมาณ 3-4 บางคนถึง 5 เดือนเลยนะคะ ผิวก็จะค่อยๆฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ ยิ่งอายุน้อยยิ่งรีบมาทำเลยนะคะ เพราะว่าร่างกายยังสร้างโปรตีนคอลลาเจนอยู่ แต่ถ้าอายุเยอะเนี่ยการสร้างโปรตีนคอลลาเจนก็จะน้อยลง ก็จะทำให้การฟื้นฟูของผิวเนี่ยยากขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นใครมีปัญหาเรื่องสิวนะคะ รีบเข้ามาให้คลีโอจัดการเลย หน้าไม่ใสไม่ให้ออกจากคลีโอไปเลยจ้า กดสิวละเอียดมากเลยนะคะ เม็ดเล็กแค่ไหนเราก็จัดการเอาออกให้ได้หมดทุกเม็ดเลยนะคะ เม็ดเล็กเราก็เอาออกให้ได้หมดเลย สำหรับใครที่เป็นสิวอุดตันนะคะ สิวผดสิวผื่นเม็ดเล็กๆต้องใช้แอคเน่เคลียร์ค่ะ แอคเน่เคลียร์ช่วยทำให้สิวผดสิวผื่นเม็ดเล็กมันหลุดออกได้เอง แล้วก็ถ้ารากลึกยังไงเราก็ต้องกดสิวช่วยด้วยนะคะ ถ้าเมื่อใช้แอคเน่เคลียร์เสร็จแล้วเราก็จะล้างหน้าต่อด้วยโฟมค่ะ โฟมไม่มีฟองลดการเกิดสิวลดความมันบนใบหน้าได้อย่างดีเยี่ยม และที่สำคัญค่ะ ตัวใหม่ตัวเลิศตัวดังของเราค่ะ คลีโอเซรั่มนะคะ ทั้งรักษาและบำรุงในขวดเดียว จะช่วยลดรอยแดงที่เกิดจากการอักเสบของสิวด้วย และช่วยทำให้สิวแห้งสิวหาย และเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวด้วย ตัวนี้เลิศไม่มีไม่ได้เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ แล้วบางทีนะคะ ถ้าสิวอักเสบมากๆ สิวอักเสบหัวหนอง เอาแอคเน่เจลไปแต้มเพิ่มนะคะ ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยวันนี้ก็คือกันแดดค่ะ กันแดดจำเป็นมากๆนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวและเป็นรอยแดง ถ้ารอยแดงไปเจอแสงแดดจะเป็นรอยดำ เพราะฉะนั้นกันแดดของคลีโอนะคะ เนื้อละเอียดไม่อุดตันไม่ทำให้เกิดสิวใหม่ใช้ได้ทุกคน และที่สำคัญการทาครีมกันแดดตอนเช้าไม่เพียงพอที่จะปกป้องผิวตลอดทั้งวัน เราต้องพ่นสเปรย์น้ำแร่กันแดดเพิ่มระหว่างวันทุกๆ 2 ชั่วโมงนะคะ จะป้องกันไม่ให้รอยแดงของสิวเนี่ยกลายเป็นรอยดำและไม่ทำให้เราเกิดริ้วรอยและฝ้ากระจุดด่างดำด้วยนะคะ ใครที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำอยู่แล้วบ่นว่าไม่หายสักที แสดงว่าเราทาครีมกันแดดไม่ถึงนะคะ การทาครีมกันแดดต้องทาแบบถูกที่ถึง ทาสองข้อนิ้วชี้ และทาเพิ่มทุกๆ 2 ชั่วโมง ทาเพิ่ม 2 ชั่วโมงไม่ได้ให้ใช้สเปรย์น้ำแร่กันแดดเพิ่มนะคะ แบบนี้จะปกป้องรังสี UV และรังสีสีฟ้า จะป้องกันไม่ให้เราเกิดฝ้ากระจุดด่างดำ ใครอยากหน้าใสต้องจัดเลยนะคะ
รีวิวเยอะสุดแล้วไม่อยู่ ณ จุดๆ นี้นะ